โอ้ คุณตาโดนจริงๆครับพี่น้อง ว่าอยู่เหตาอยู่เหตา โอ้ยตาตาอ้าวเสียแหระวังเปียกน้ำนะครับ
ความสงบแบบนี้ ไม่น่าพลาดนะครับรางวัลวันนี้เนาะตามที่ผมพูดไว้
เฮ้ ยอ้าวพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับ
ไม่น่าจะพลาด
โอ้เช้านี้ครับมาพร้อมกับบรรยากาศอ่าฝนตกเลยพี่น้องอ่ะ
ผมให้แน่นอนนะครับรางวัล รางวัลที่หนึ่งรับไปหนึ่งพันบาท รางวัลที่สองเจ็ดร้อยบาทนะครับ
อ้าววันนี้ลงแหจับปลานะครับอยู่ที่บ้านสุขสำราญนะครับ
รางวัลที่สามห้าร้อย รางวัลที่สี่สี่ร้อยบาทรางวัลที่ห้าเนาะ
ตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สามร้อยบาทนะครับ
บัตรแพสามร้อยฝั่งสองร้อยนะครับผม
ถ้าสงบแบบนี้ผมตัดสินใจให้เลยนะครับโอ้ขอบคุณมากครับ
มาลุ้นของใหญ่กันครับวันนี้อ่าอยู่กับทีมงานช่างหวันนะครับ
โอ้ขอบคุณมากโอ้นิ่งดีจริงๆอากาศเย็นด้วยเนาะ
อ่านี่ครับดูครับบรรยากาศพี่น้องมาพร้อมกับวันที่พายุเข้าด้วยครับ
อันนี้อากาศเย็นนะครับถ้าอากาศร้อนนี่โอ้เฮกันแล้วนี่
อ่าสิบ
พอดีอากาศมันเย็น
พฤษภานะครับหกแปดนะครับผม
นิ่งจริงๆโอ้ขอบคุณมากจริงเนี่ยคนอยู่ใกล้ๆผมก็บอกว่าสุดยอดจริงๆนั่งกันนิ่งโอ้ขอบคุณพี่น้องเชียงแหจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนาะ
อ่าวันนี้ก็มีรางวัล ถึงห้ารางวัลนะครับก็รอลุ้นนะครับ มีรางวัลอะไรบ้างก็ รอครับรอ
ไม่ว่าศรีสะเกษอุบล
ตอนนี้ก็นี่ครับนั่งรอซื้อเอ้ยขายบัตรกันอยู่ที่ที่น้ำเลยครับพี่น้องพายเรือขายกันอยู่ครับ
ขอขอบคุณมากมายที่นั่งสงบกันนิ่งเนาะโอ้นี่ถือว่า ให้ความเคารพ
ก็ถือว่าพี่น้องเซียนแหให้เกียรติมากครับอ่านะครับอยู่ในความสงบ
หมู่บ้านนี้มากเนาะสำหรับผู้ใหญ่โอนนะครับผู้ใหญ่ประเสริฐ
นะครับ
เดี๋ยว
อ่ะ
ถ้าเก็บบัตร
รอครับพี่น้องรอ
เก็บบัตรเรียบร้อยเนาะเราจะให้ผู้ใหญ่ท่านเปิดงานให้เนาะ
รอเวลาครับ เวลาพร้อมแล้วครับ
รอผู้ใหญ่หน่อยนะพี่น้องเนาะ
เอาละครับตอนนี้ขายบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับฝนก็เริ่มซาแล้วพี่น้อง
ทางเราก็ ผู้ใหญ่ก็ขอไว้เนาะเราจะทำยังไง
อ่ารอทางท่านผู้ใหญ่แป๊บหนึ่งครับ
ท่านขออะไรไว้เราก็ต้องเก็บสักนิดนึง แล้วก็จะว่าอะไรอ่ะผู้ใหญ่พูดไว้ไม่รู้เรื่องอีกมันยากนะพี่น้องเนาะ
อีกไม่นานครับอีกไม่นานครับ อ้าวสัญญาณใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องสัญญาณใกล้เข้ามาแล้วพี่เล้งเข้าประจำการแล้วครับช่วยขายบัตรอยู่ครับพี่น้อง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว รอผู้ใหญ่แป๊บเดียวนะพี่น้องเด้อ
มา อีกครับอีกสักครู่ครับอีกสักครู่ครับ
นานผู้ใหญ่ก็
ได้ลุ้นกันแน่นอนนี่ครับฟ้าเริ่มเปิดข้างหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ไปจอดอยู่บ้านแล้วมั้งเดี๋ยวมอไซค์ออกมาไปจอดแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับมีทางนู้นเปิดก่อนแล้วเอาจวดมา ชาแรกครับชาแรกจะเป็นยังไงพี่น้องชาเด็ดชาแรกนะครับเอามา
เป็นเรื่องเป็นไรพี่น้องเดี๋ยวผู้ใหญ่จะเปิดงานก็ได้
นะครับอ่ะก็อยู่ที่บ้านสุขสำราญนะครับ
โอ้พี่น้องเออน่าจะรู้ข่าวดีเนาะว่าผู้ใหญ่ไม่อยู่
ตำบลกระสัง นะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบัตรแพสามร้อยฝั่งสองร้อยนะครับ
ก็เลยหวานก่อน เออเนาะวันนี้ผู้ใหญ่
มาพี่น้องเอารอลุ้นกันครับผม
ก็ไม่ว่างแล้ววันนี้เราอยู่
นะครับ มาดูครับเริ่มวานเริ่มยกแล้วครับทั้งยอทั้งแหครับเอา สักครู่สักครู่ครับรอลุ้นครับปลาใหญ่จะ โชว์ตรงไหนพี่น้องจะมีปฏิกิริยาตรงไหนครับมา น้ำลึกนะครับตรงกลางเขาอาจจะเป็นสามหรือสี่เมตรนะครับช่วงกลางมันเป็น มันลาดลาดไปเรื่อยๆครับไปลึกอยู่ช่วงกลางนะครับ เอา เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับดูแล้วครับดูแล้วครับ อะไรใหญ่ๆได้ยินแต่ใหญ่เฮ้ยเอาแล้วฟังมา เอา เป็นสวายครับตอนนี้เป็นสวายครับเออมา ตัวแรกแหแรกครับเลาะฟังเขาเลยนี่ อ่าพี่น้องดูเลาะฝั่งตรงนี้ครับแน่นเลยครับแน่นเอียดครับโอ้ยหลังจากฝนตกเสร็จโอ้ อ่ะเป็นสวายนะครับเป็นสวาย อ๋อลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ อ้าวอ้าวทางนี้ครับนินใหญ่นินใหญ่โอ้โหได้นินไปตัวหนึ่งแล้วครับ อ่า รอลุ้นครับเพราะว่าปลานินตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้สะดุ้งครับโดนปลานินใหญ่ครับโอ้ สะดุ้งใหญ่นะครับเข้าปลานินตัวใหญ่ๆครับสะดุ้งสี่ร้อยนะครับสะดุ้งใหญ่ ค่าค่าบัตรนะครับ อ้าวนี่ครับปลานินปลานินขึ้นมาแล้วเลาะฟัง นี่ครับปลานินปลาขาวเอา โอ้ปลานินใหญ่ครับปลานินใหญ่ครับดู เขาบอกปลานินมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ มาแต่ว่าจะหนาหรือจะบางก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับปลาอะไรครับโอ้โหขึ้นมาแล้วนี่ อ่า น่าจะเป็นบิ๊กวายนะครับ ใส่ประมาณสี่ห้าโลนี่แหละครับ เอ้า ฝาลอง อ่า อ่านี่ครับตรงหน้านะครับโดนปลานิลใหญ่ครับ ปลานิลมีแต่ไซส์โบโบเลยครับพี่น้อง อ่า เราดูปลานิลไปก่อนครับเราดูครับบึกใหญ่ใครจะโดนตรงไหนครับน่าจะใช้เวลานิดนึงครับ ไอ้ยาตัวที่สองมาแล้วพี่น้องโอ้ คนจะหมานครับยังไงก็หมานครับพี่น้อง เมื่อกี้ได้สวายตัวหนึ่งนี่ได้นินมาอีกแล้วยะ อ่าฮะนี่แกโดนปลานินอีกแล้วครับโอ้เมื่อกี้แกโดนปลาใหญ่นี่ก็โดนปลานินอีกแล้ว ก็ได้เรื่อยๆครับ อ่านู่นครับแกดึงขึ้นมาเมื่อกี้ครับปลานินตัวยังใหญ่พี่น้อง ตัวเป็นโลแล้วครับตัวเป็นโล อ่าสู้กันต่อไปครับ อ่าสะดุ้งเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเป็น โอ้ยปลานินครับมาแพ็คคู่เลยพี่น้องมาแพ็คคู่เลยครับว้า อ่า เริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วครับ ย่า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  ย่าย่า โอ้ กับแกล้มตัวแรกบ่โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับปลานินเนี่ยฮะใกล้ๆตรงนี้เริ่มมาแล้วครับ อ่าก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับปลาวิ่งไปวิ่งมาครับเข้าฝั่งบ้างเข้าน้ำลึกบ้างครับ อ่านู่นครับสะดุ้งเข้าอีกแล้วพี่น้องโอ้มาทีละคู่เลยครับทีละคู่ อ่าเราส่งไปแถวๆกลางๆหน่อยพี่น้อง มองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับฝนรินด้วยและคนเยอะด้วยนะครับ รอฟังเสียงโฮนะครับ ถ้าโดนปลาใหญ่เดี๋ยวก็โฮเฮ้เฮ้กันครับอ่าตัวที่สามไอ้ยา เฮ้พี่เล้งทำงานอีกแล้วครับเฮ้พี่เล้งโอ้ ตัวที่สามครับเอา นอกจากเป็นกับคนแล้วเป็นกับแหด้วยพี่น้องแหหมานครับแหหมานยังไงก็โดน ตัวนี้เป็นโลเลยครับเออโชว์ด้วยด้วยตัวนี้โอ้โห พี่น้องอ่าฮะ นี่ครับนินใหญ่นินใหญ่เออดันโลถึงโลไหม ประมาณโลโอเค ตัวที่สามครับเอานู่นครับเลาะฟางเลาะฟางตะลุนขึ้นแล้วครับไอ้ยา เริ่มขึ้นแล้วฮะฮะ อะไรอะไรตรงไหนตรงไหน ตรงไหนอะไรเนาะ หัวบานให้ครอบกัน นู่นครับสองตัวหรือเปล่าครับเสื้อแดงนะครับ เหมือนจะสองนะครับปลานิลครับเป็นปลานิล สะดุ้งโดนครับโดนปลาอะไรครับเหมือนตัวใหญ่อยู่นะครับ ปลานิลกับ ปลาตองหรือเปล่าครับ ใช่ไหมปลานิลกับปลาอะไรเนาะ โอ้นิลทั้งคู่เลยครับ ส่วนมากก็จะโดนคู่ครับมาแพ็คคู่พี่น้อง ยังนะครับยังมองไม่เห็นเลยนะครับ ว่าปลาใหญ่มีใครโดนไหม แต่มันมีนะครับมันบ้อนโชว์ให้เห็นอยู่พี่น้อง นู่นพี่น้องปลาอะไรครับดึงขึ้นมาบนแพนู่นครับเสื้อเขียวๆดู ดิ้นดุกดักดุกดักดูตัวใหญ่อยู่ครับ นะครับบังเสื้อสีน้ำเงินนิดนึงนะครับเนาะ ตัวใหญ่นะครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรพี่น้องมันไกลมากครับ เห็นโดดดึงดังดึงดังอยู่ครับเรียบร้อยครับเข้ากระชังไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บเอาละขึ้นมาแล้วครับนอนปลานิลใหญ่ อ๋อปลานิลใหญ่ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง อ่านู่นครับนู่นครับยกปลานิลโชว์แล้วใครไม่รู้แล้วครับไอ้ยา ปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่ ย้อนแสงด้วยนะครับฝั่งนี้ ปลา โอ้ ยิ่งหวานยิ่งโต โอ้ยิ่งหวานยิ่งโตนานกว่านี้โตกว่านี้อีก อ้าว เห็นน้ำบานเห็นน้ำบานอยู่ครับกดอะไรขึ้นมา กดอะไรกดอะไรครับพี่น้องเสื้อสีฟ้าๆนะครับ ปึ๊บโอ้ น่าจะเป็นบิ๊กหวายนะครับ อ่าน่าจะเป็นบิ๊กหวายครับพี่น้อง เห็นน้ำบานๆแต่แรกอยู่ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับทางนี้โดนต้องโดนชี้แล้วชี้แล้ว ชี้แล้วน่าจะดึงแหไปแล้วครับหรือยังไง หรืออะไรยังไง อ๋อตาบอกลากหลุดหรืออะไร อ๋อ ยังไงเนาะยังไงเนาะ โอ้เอาเหตาไป
นิ่งมานิ่งมาปลาอยู่
เอาเอาเอายังไงยังไง ยังไงยังไง
ยังอยู่ดึงเลย
อยู่ไม่อยู่ เอายังไงเนาะยังไงเนาะพี่น้องยังงงๆอยู่ครับ อ๋อตาบอกปลาเอาแหมาปลากินแหไปโอ้อะไร มามามา
เดี๋ยวโอ้เจ้าต้องสลายเจ้า ให้พวกบอก
มาตาบอกว่าปลาโดนแหอยู่แล้วก็ ทางฝั่งผู้วานโดนแหด้วยอะไรด้วยยะ อยู่ไม่อยู่ยังไง
โอ้ตกใจใจโอ้สลายไหม
ใช่ไหมพี่น้องหรือแหเกาะกันหรือยังไงเอาดูตาก่อน
มันลากมานี่
มามามาคุณตาคุณตา เอาลากมาหมดเลยตา มาพี่น้องมาลุ้นกันยังไงครับ เม็ดเม็ดอยู่ครับเม็ดเม็ดอยู่ครับ มาเอามาดูข้างบนว่ามันอยู่แหใคร มาโอ้เม็ดอะไรด้วย ยังไงเนาะยังไงเนาะตา เอาเจอสายสะไดแล้วครับอ่า
สลายโม
ใช่ไหมตาเดี๋ยวรอดูตาครับ แหอาจจะเกาะกันหรือปลาดึงมาไม่รู้นะครับ มา
ได้เงินสลายโมวิ่งเลย
อ๋อ ใช่ไหมครับตาบอกปลามันเอาแหมา หรือว่าแหมันเกาะกันหรือยังไงผมไม่รู้หันมาได้ยินแต่เขา มาอยู่ไม่อยู่ครับหรือยังไงค่อยๆลากมา โอ้ยอยู่แหใครเอาเอาเอาช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันก่อน อยู่ในแหใครมาดู แหใครอยู่ข้างใน เอา โอ้ คุณตาโดนจริงๆครับพี่น้อง อ่าอยู่แหตาอยู่แหตา โอ้ยตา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 ปอนโอ้ยเอาเอาโดนแหตาเอาช่วยช่วย ปอนเอา
จับขาจับขา
เอาเอามามา ปอนพี่น้อง เอาแตกตื่นเลยครับนึกว่าตาพูดเล่น
ตาติ้งตุ้ยเจ้า
มามา เอาแล้วครับเอาแล้วครับเออ นี่คุณตาคุณตาโดน
เออบเร
เอาคุณตาคุณตา คุณตาชื่ออะไรครับคุณตา
เสีย
ตาเสีย ตาเสียอายุเท่าไหร่ครับตาเสีย
หกสิบห้า
หกสิบห้าบอส
มีอีกแล้ว
ตาเสียหกสิบห้านะครับ
พันหนึ่งได้สบายสบาย
ครับโดนเลยครับโดนตัวแรกนะครับผม อ่า
โอ้ยเอ็งจะโอ้เสียดายห้องโอ้
ตาไตรเอ้ยไตรชลุยหน่อย
มาลุย
สวัสดีครับ
นายกร้อยนายเตี้ยนายจะเลือกตู้
เอา
ไตรเริ่มเต้นฮอตเริ่มเต้น
เดี๋ยวดูนะครับมันมันมันพันกันไปทางไหน
เออ นายนายหา
พันอ๋อเข้าเหตาครับเข้าเหตามันมาพันกันครับเหลือง
โอ้ ร้อยกว่าโลน่ะ
อ่ะ ปาดพี่น้องดูเอาเอาเอาช่วยกันก่อนครับช่วยกันเอาขึ้นห่างๆน้ำก่อน
เลยเลยเลย
เออ นี่คุณตา
ដោះដោះស្លាញ់លើកចេញទៅនេះដោះស្លាញ់លើក
เอาฝนก็ตกมันเฉอะแฉะด้วยพี่น้องเอา มามา อ่าตัวแรกนะครับตัวแรกคุณตาโดนเป็นคนแรกโดนตัวแรกเลย
ขึ้น
มานี่เวีย เออนี่เวียนี่เวีย เออเอา
กินน้ำ
ตัวนี้อยู่ประมาณ
เจ็ดสิบกว่า
อ่าไม่ถึงไม่ถึงครับ
เจ็ดสิบ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง ตัวนี้อยู่ประมาณ ไม่เกินห้าสิบหรอกครับ ไม่เกินห้าสิบหรือก็ห้าสิบหน่อยๆพี่น้อง
ห้าสิบหกสิบได้อยู่
มีหลายตัวครับมีหลายตัวพี่น้องแต่ว่าคุณตาคุณตาเสียประเดิมเป็นตัวแรก โอ้สัมภาษณ์ตาท่าน ตาสัมภาษณ์ก่อน เดี๋ยว ตาเสียเนาะ
บาตเตีย
นะอายุอะไรนามสกุลอะไร
หก หกหกสิบห้า
หกสิบห้าตาอยู่บ้านไหน
บ้านละพระพระชัย
ว้าพระพลายชัยบ้านใกล้กัน
พระพระชัย
ตา เอามีคนชี้มีคนชี้อีกแล้วเอาเอาทางไหนเนาะไหนไหนไหน อ่ายังมองหาไม่เจอพี่น้องชี้ชี้ไปทางนู้นแหละครับ เอาให้ดูเรือครับดูเรือคุณตาครับตาเรือเล็กนิดเดียวเองครับเมื่อกี้โดนปลาเนี่ย อ้าว เรือเล็กแต่โดนของใหญ่ครับ เยอะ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 อ้าวปลานิลปลานิลสองตัว <laughs> เออ เอาพี่น้องนี่ครับเจ้านี้โดนสวายครับ เราได้เห็นตัวใหญ่ไปแล้วหนึ่ง มาฝนรินมาอีกแล้วครับเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนแรกเหมือนจะหายไปแล้วเหมือนจะเบาบาง ตอนนี้เริ่มมาอีกแล้วครับ เป็นไงบ้างครับตรงกลางครับโอ้ดูพี่เล้งดูพี่เล้งโดนปลาอะไรครับโอ้ปลานิลดู ปลานิลครับปลานิล นี่ใกล้ๆตรงนี้ครับโดนปลานิลอีกแล้ว มาเรื่อยๆครับปลานิล ปลาปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยยา ดู ปาดอ้าวมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ ปาดสะดุ้งเอาอีกแล้วครับสะดุ้งเอาอีกแล้วครับปึ๊บมาคู่อีกไหม คู่ไหมโอ้คู่อีกแล้วครับปาดมาแต่คู่เลยครับสะดุ้ง ปลานิลนะครับ มาคู่ครับมาคู่ อ่านะครับเป็นดึงขึ้นมาเมื่อกี้ครับเป็นปลาอะไรครับปลานิลมั้งครับนี่เสื้อเหลืองๆ เป็นปลานิลพี่น้อง อ่าพี่น้องเดี๋ยวเดินเลาะไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าโซนนู้นก็มีขึ้นนะครับแถวหน้ากองอำนวยการทางนู้นครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดินเลาะไปเรื่อยๆครับ โอ้โหโอ้ราย รายเชนครับรายเชน ประมาณเกือบเกือบห้าสิบอยู่ นะพี่น้องดูบรรยากาศเรื่อยๆครับลงใกล้ๆไม่ได้แล้วครับมันลื่นครับมันแฉะ เดินนี่ลื่นหัวทิ่มหัวตำแท้พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศใกล้ๆกองอำนวยการครับ มาพี่น้องมา ใกล้ๆกองอำนวยการครับเออเฮ้ยเสียดายพี่น้องเดินลงไปมันลื่นแท้ครับ มาบรรยากาศฝั่งนี้นะครับเออคนเยอะมากครับคนเยอะมากพี่น้อง เห็นเขาบอกเอออะไรอะไรอะไรตรงนี้นะ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ เออปลาตะเพียนไง เออเอา นะพี่น้องนี่ครับมาแถวกองอำนวยการครับเออฝั่งนี้มันเป็นลานครับเป็นลานจอดรถ อ่าเดี๋ยวรอดูเขาขึ้นปลาใหญ่ครับเราต้องเอาขึ้นมาทางนี้แหละ อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องเอามาทางนี้แหละพี่น้องปลาใหญ่ อ่าบรรยากาศฝั่งนี้นะครับโอ้ยพี่น้อง ชุ่มฉ่ำตลอดงานเลยครับวันนี้ ชุ่มฉ่ำตลอดงานเลยครับเออ อาพี่น้องนี่ครับมาถึงครับต่อหน้าต่อตาเลยตัวใหญ่แห้ง นินใหญ่ครับนินใหญ่
มันไม่ชุ่มยุ่ม
ไม่ซุ่มยุ่มแต่มันใหญ่แห้ง โอ้กี่ตัวแล้วตัวใหญ่นี่ อ๋อเพิ่งได้ตัวเดียวบาท ตัวเดียวก็เป็นทั้งกับข้าวและกับแกล้ม มามาดูทรงเหมือนจะได้ตัวใหญ่ วิยาครับเออ
ถ้าไม่ได้นี่สามร้อยซื้อปลากระป๋องเลย
อ้าว ยา มา
ไปชั่งกิโลก่อน
ช่างกโลช่างกโล เออเป็นปลาไรเป็นปลาไร เออมาอุยยา โอ้เป็นเออบิ๊กบายบ้างตัวนี้ อ่าเอา นู่ตาทางนู้นก็ได้สี่สิบห้าสิบโลอยู่ โอ้โหปลานินปลานินปลานินปลาตะเพียนขึ้นมาแล้วครับไอ้ยา สองสามตัว ว่าเพิ่งโดนตัวนี่ <laughs> เอาเพิ่งโดน โอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้ มามาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอาโชว์หน่อยสออะไรสออะไร
สอศักดิ์สิทธิ์ครับ
สอศักดิ์สิทธิ์ครับผม
คนบุรีรัมย์ครับรอเรือชัดเจนครับ รอเรือชัดเจน
เออนี่ครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับเออ อ๋อ มาอีกแล้วครับเอามาช่างครับพี่น้องเอามาช่าง อ่าพี่น้องทยอยมาชั่งปลากันแล้วครับ
นู่นดูตัวนู่นก่อนนู่น
นี่ครับทยอยชั่งนะครับ
ผมไม่สนครับผมจะเอารางวัลที่หก
เอาเอาพี่น้องมานี่นี่ ตัวไหนนี่โอ้ ใช่ของตาตรงนั้นไหม คนละตัวไหมนี่ น่าจะคนละตัวนะครับอู้ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ เนี่ย อ่ารอลุ้นครับรอลุ้นครับตัวนี้ เออมามามา ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ครับ อ่า มา อ่าดูครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
หกสิบ สี่สิบ สี่สิบสอง นี่วางมาแล้วสี่สิบสอง
สี่สิบสองครับ
ไม่ถึงหกสิบ
ถึงสิบสอง
มาแล้วครับมาแล้วคร
แน่นเหลือเกิน ครับก็ดังนั้นก็ถือว่าช่วงนี้ทาง้
ับปลาใหญ่มาชั่งอีกตัวแล
ไร่ทางลงนาก็คงจะประหยัดกันแล้วครับพรุ่งนี้เริ่มไถกัน
ว ยาว ยังยาวเหมือนเดิมไหม โอ้ครับฝนตกก็ยังยาวนะ
ครับสำหรับทีมงานนะครับถ้าไปเอามาแล้วจะเอาไปข้ามมาฝั่งไหนก็แล้วแต่นะครับก็ดู
<laughs> ตอนนี้ยาวกว่าเดิมอีก เออ
นะเพราะเล็กเด็กแดงก็คงจะ
เอามาแล้วครับพี่เหลิมพี่เหลิ
เปียก ฝนกันก็คงจะไม่สบาย
ม
เพราะฉะนั้นก็มีร่มมีอะไรก็กางให้ลูกหลานไป
นี่ครับพี่น้องเออได้มาชั่งกับเขาอยู่ นี่ครับเออได้เสียได้เสียว อ่าขึ้นมาแล้วครับ มามาพี่น้องขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล
ครับพรุ่งนี้ทางก้รมอุตุได้พยากรณ์อากาศนั้นทางพายุเข้ามาสักเก้าถึงสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นก็
ว มีอยู่ครับมีอยู่ในกระชังอยู่ครับ น่าจะเป็นบิ๊กหวายนะครับ
ท่านจะเดินทางไกลใกล้ก็คงจะต้องระมัดระวัง
อ่าบิ๊กหวายจริงๆด้วยครับ อ่า พอได้มาลุ้นรางวัลกับเขาอยู่โอ้ตัวอ้วนแท้ นี่ครับไซส์นี้แรงเยอะนะครับไซส์นี้เออโอเคครับครับครับอ่า ทีมงานจากของป๊อปนะครับ
ว่ายังมีร้อยกิโลนะครับยังไม่มีใครโดน
อ่าโน่นครับปลานินครับปลานินปลานิน
ปลาบึกนะครับยังมีอยู่ตัวหนึ่ง
นู่นครับอยู่ด้านบนนะครับ ตัวงามเลยพี่น้องนู่น
หลายตัวอยู่
โอ
ครับก็ปล่อยไป้ห้าสิบตัวโอ้โหพอจะ
นี่ครับ
อ๋อตอนปล่อยตัวละห้าสิบ
อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อ่าบิ๊กไวมาอีกแล้วครับ เปิดขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไอ้ยา นี่ อ่าบิ๊กไวครับบิ๊กไว นี่ครับตาขึ้นมาแล้วตัวใหญ่ที่เอามาชั่งสี่สิบสามโลเนี่ยของตาพี่น้อง นี่ครับของตาที่โดนอยู่หน้าผมนี่แหละ อ่าตาเสียตาเสียนะครับผม เอานี่ครับโอ้เท่าไรตัวนี้ สี่ร้อยเป็นบิ๊กหวายกิโล
เก้ากิโลครึ่ง
สามกิโลครึ่ง
เก้า
เก้ากิโลครึ่งขายสี่ร้อยเอ้ามาอีกแล้วครับมาเรื่อยๆพี่น้อง
นี่ค่าแพ
อ่านี่ครับ มาเรื่อยๆแล้วครับมาเรื่อยๆพี่น้อง อ่าฝนก็เทกระหน่ำมาเรื่อยๆครับโอ้พายุเข้าพี่น้องช่วงพายุเข้า นี่
มาอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่ามามาตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
ครับทุกท่านถ่ายรูป
เก้าโลครึ่ง
ของพี่โจครับของพี่โจเร็วจะหมดเวลาแล้วนี่เออ อ่าพี่น้องได้เวลามอบรางวัลแล้วครับเออ อันนี้เท่าไหร่ที่สี่บอก
นี่ครับ
ที่สี่ครับที่สี่
ครับให้ท่านนำกลับบ้าน
ครับที่สี่ครับ สี่ร้อยบาทนะครับเป็นบิ๊กหวาย โอเคครับ มามาช่างเหลิมครับช่างเหลิมติดอันดับสองอยู่พี่น้องเอ้ สองได้ไปเจ็ดร้อยใช่ไหม เจ็ดร้อยที่สองนะครับ ได้ปลาตัวใหญ่ด้วยได้ตังค์อีก
ที่จะซื้อได้เลยนะครับถ้าใครซื้อนะครับมาตรงนี้เลย
เอา โอ้ตังก็เปียกวันนี้ฝนตกแรงขนาดเงินยังเปียก
ส่วนประชานั้นมาเลยมันจะโอ้แรงด้วย
เอ อ่านี่ครับโอเคครับ มามาตัวใหญ่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ต้องพาย
นี่ครับของตาของตา เฮ้ยเอาเอา
ตอนได้จับกันนะตอนนี้จับนะมันจับเนี่ยไม่จับน้อย
เอาเอาเอา
เออเจ้า
เอาตาอยากยกอยากโชว์ เอาโอ้ โอ้ นี่แหละครับตารับไปหนึ่งพันบาทโอ้ ตาเสียจากพระพลาชัยครับโอ้
พอเสีย
ตาเสียตาเสีย
นี่พอเสียขึ้นถึงนี่
อันนี้คนโดนคนโดน
พอปลาชัย
พระพลาชัยครับ อ่านี่ครับมาแล้ว เออ เดี๋ยวมาช่างขวัญจัดให้พี่น้องนะ อ่ารางวัลที่ห้ามาแล้ว รางวัลที่ห้าสามร้อยบาท นี่ครับอ่า สามร้อยครับสามร้อยโอเคเรียบร้อยครับ อ่ารางวัลที่สามนะครับ โอ้รางวัลที่สามโอ้
อะไรก็ถ่าย
โอ้ครับผมโอ้ เอา นี่อ่ารางวัลที่สามนะครับ
เดี๋ยวมีอีกรางวัลหนึ่ง ไอ้นั่นได้สี่สิบกิโลอีกรางวัลหนึ่ง
เอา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  มีครับมีคนได้อีกครับ ครับ อยากโชว์ครับ
เอาตอนนี้มีรางวัลเพิ่มเติมมีรางวัลชมเชยนะครับ โอ้รางวัลชมเชยโอ้โห โอ้โห ที่หลังโอ้ตายเลย ครับมาแล้วนะครับหกร้อยมาเป็นประมาณสามกิโล
เออไล่ปลาใหญ่อารมณ์ดีตา
โอ้ครับปลาเผาเลยไปเลย
อ่าอีกตัวมาแล้วมาแล้วครับ โดยเซียนนัทเซียนนัท อ่าโดยเซียนนัทนะครับมา อ่า สี่สิบห้า สี่สิบหกครับเสียสิบหกนะครับ
อายุเรา
อ่าสี่สิบหกครับนี่ เซียนนัทเซียนนัทสี่สิบหกโลครับสี่สิบหกโล อ่านี่ครับเออเซียนนัทบุรีรัมย์ครับโอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกครับสี่สิบหกโล ตัวนั้นสี่สิบสามโลนะครับสี่สิบสามโล เพิ่งขึ้นมาพี่น้องเพิ่งขึ้นมา แต่ก็จะจะให้ราง จะให้ จะให้รางวัลอยู่ใช่ไหม
พ่อมามามาหมดเวลาให้แปดร้อย
ไอ้เฮ้ยน้ำใจ
มาเกินเวลา
เออเฮ้ย
ตัดเวลาแล้วมาทีหลังให้แปดร้อย
นะครับ อ่า มาช้าไปนิดนึงอ่าแต่ก็ให้อยู่ครับเออให้แปดร้อยครับอ่า
หกรางวัลวันนี้
อ่าดี เออ
ไม่ให้กลับคนเดียวเด้อ
เออ
ให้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 อาปาไปคนเดียวเด้อ
เออเอา นี่ครับดียังสู้มาไม่ได้ตั้งแปดร้อย เออเอา
โอ้ที่ประมาณสี่สิบแล้ว
เออ เอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยพี่น้องนะ รางวัลจัดให้นะครับอ่าก็เป็นน้ำใจครับขนาดหมดเวลาแล้ว ได้มาก็ยังให้นะครับพอตัวนั้นให้ไปพันหนึ่งแล้วนี่ให้อีกแปดร้อยนะครับ อ่ะก็โอเคพี่น้องนะครับฝนก็ยังไม่ลดละนะครับยังฝนกันเรื่อยๆอยู่ครับ การถ่ายก็จะลำบากนิดนึงนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับพี่น้อง อ่าบ่อนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับผม